สวัสดีครับ ทุกท่านเลยครับ วันนี้ จะมาตามดูวิถี ชีวิต คนตจวมาอยู่ในกรุงเทพนะครับ มาทำมาหากินครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาตามไปดูเขาทำอะไรกัน นะครับ เห็นไหมนี่ค่อยๆเห็นกันแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่มีน้ำด้วยนะครับ ว่าเขาทำอะไรกัน นะครับ มาดู
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
ชีวิตคนกรุงมาอยู่เฮ้ยชีวิตคนบ้านนอกมาอยู่เมืองกรุง ทำมาหากิน
อยู่ดีไหม
ดูดีไหมครับ
อยู่ดีนะครับ
คนเบี่ยงแหก็หน้าตาหล่อด้วย
หน้าตาดีนะครับอ้าวดูวิธีการของเขาก่อนครับ จัดเข้าไปครับไม่
สวยงามครับ
เดี๋ยวสวยงามสวยงามนะครับ
แล้วดู ผลงาน
มาดูนะครับดูผลงานครับ
ไปเตะเอาถังปลาผมล้มเขา
<laughs> วันนี้มาหา
เอาเลยเหรอ
ให้ดู ดูนะครับ ปลาอยู่ไหนเนี่ยได้ไหมเนี่ย
ไม่น่าครับเงียบกริบเลย
โอ้โหปลาไม่ฟังเพลงเลยเหรอ ดูนะครับโอ้โหนี่น้ำ แบบนี้ ปลาน่าจะเยอะ แต่ต้องดูก่อนนะครับ เขาค่อยๆดึงมาแล้วนะ ดึงมาแล้วครับดึงมาแล้วดึงมาแล้ว น่าจะได้เยอะนะวันนี้
มีหอยโข่งเยอะแยะเลย
หอยโข่งก็ม
เดี๋ยวจะ
ี
ดึงปลาให้ดูในกระชัง โอ้โดดไปแล้วรอดไปแล้วหนึ่งตัว
อ้าวตัวใหญ่ด้วยนะครับที่รอดไปนี่คือตัวใหญ่นะ
ตัวนี้โป้มือ
เหรอรอดแห่ได้เหรอ นี่นะครับพิธีชีวิตของ คนต่างจังหวัดนะครับ
มีตัวเดียวครับ
เขามา อาศัยอยู่แถว
ได้ตัวหนึ่ง ได้หนึ่งแต้ม
ได้แล้วครับหนึ่ง
แต้มหนึ่งแต้ม
โอ้โหสุดยอดดูนั่น
ได้พลาดแค่หนึ่งแต้มครับ
วันนี้อากาศก็ประมาณ เกือบ40 องศานะครับ ช่วงนี้ โหปลานิลนะเนี่ย
เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนไม่ไหวเจ็บมือ
นี่เจ็บมือ โอ้โห คนหาปลานี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดารานะครับวันนี้มาชมดาราหาปลา
ดาราหนังเอ็กครับ
<laughs> หยอกหยอกหยอก เขาเป็นดาราจริงๆ ดาราสุดซอย นี่ครับดูนี่ครับได้แล้วนะครับ
ครับ เดี๋ยวจะเอาปลาขึ้นมาให้ดูครับ
ครับ เดี๋ยวนะครับ ผมมีนะครับ
โอ้ยนิด
นี่ผมมา
แทบขาดแล้ว
โอ้โหนั่นไงนี่ไงโอ้โห
อันนี้ประมาณ10 กว่าโลครับ
สุดสุด สุดครับสุด
10กว่าโลละตอนนี้
ปลาเป็นๆครับสุดครับ โอ้ฝีมือนะเนี่ย
ได้วันนี้เหรอเนี่ยครับผม
สุดยอดเลยนะครับนี่
แน่นอนแน่นอน
FC เขามาจอดถามเลย
เวียงแหนะพี่นางใช่ครับ
นี่การเวียงแหของเขาละ
เนี่ยมาดูเนี่ยผลงานของ
โอ้โห
คนโอ้โห
นี่ครับดีครับ ดูครับดูสุดยอดแล้วครับนี่ฝีมือ
ใครอยากมาก็มานะครับคลองส่งน้ำ
สมุทรปราการ
คลองส่งน้ำสมุทรปราการ
โอ้โหดิ้นกระดึกดึกดิกกระดึกกระดิกกระดึกกระดิ
เซียนแห
อันนี้ หวานแล้วกี่โมงเลยพี่
ปลามันเพิ่งเข้ามาสักพักนี่เองครับ
ก็ต้องขอขอบคุณครับ
มันจะเข้าเป็นช่วงนะพี่นะ
FC
ครับผม
ที่ติดตามชมวันนี้ กราบขอบคุณ บองโปนกรุ๊ปเนี่ย
สนใจทักมาได้ครับ
อย่าลืมติดตามนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปต่อๆไปให้ ชมดู
นั่นก็10กว่าโลแล้วนะ
สวัสดีครับ